สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลวันนี้กับเบียร์บ้านใหญ่นะครับ เมื่อวานบอลตัวเน้นหน้าช่องก็เข้าวินอีกแล้วนะครับ เป็นบาร์ลี่ครับเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ไป สี่ ประตูต่อ สอง นะครับสองมุมที่เราให้ไปวางใจอยู่บาร์ลี่และกำแพงสูงเต็มเวลาก็เข้าวินมีกำไรตามระบบจบสวยๆก็ขอยินดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับคู่บอลที่เราจะนำมาวิเคราะห์จะเป็นบอลลีกทูอังกฤษครับระหว่างแมนฟิวด์ทาวน์เปิดบ้านพบกับอ่ากริมสบี้ทาวน์นะครับเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับ แมนฟิวด์ทาวน์ครับทีมอันดับแปดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกริมสบี้ทาวน์ทีมอันดับสิบห้านะครับผม มาดูสถิติพบกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ กริมสบี้ทาวน์ครับชนะไปสองครั้งเสมอไปสองครั้งแล้วก็แมนฟิวด์ทาวน์ชนะไปหนึ่งครั้งด้วยกันนะครับ ผลงานล่าสุดของแมนฟิวด์ทาวน์ครับชนะไปสามเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสองยิงได้สิบสองประตูและเสียไปแปดประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุดนะครับ ด้านกริมสบี้ทาวน์ครับชนะไปสามเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองยิงได้ห้าประตูและเสียเก้าประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุดเช่นกันนะครับ ผลงานในบ้านล่าสุดของแมนฟิลด์ทาวน์ครับชนะไปสองเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองยิงได้สิบเอ็ดเสียประตูสิบประตูนะครับจากการลงสนามห้านัดหลังสุดครับทางฝั่งทีมเยือนอย่างกริมสบี้ทาวน์ครับชนะไปสามเสมอไปสองและแพ้ไปสองยิงได้ห้าประตูและเสียเก้าประตูครับจากการลงสนามห้านัดหลังสุดครับผม เบียร์บ้านใหญ่วิเคราะห์ว่าทั้งสองทีมยิงเก่งเสียเก่งทั้งคู่นะครับด้วยกำแพงมุมสูงที่เปิดมาสองช่วงกับสองช่วงครึ่งจะเป็นกำแพงที่เบียร์บ้านใหญ่มองว่าจะเป็นจะใช้บริการวางใจไปอยู่ที่มุมสูงเต็มเวลา กำแพงที่สองช่วงน่าจะเป็นกำแพงที่วางใจได้สำหรับบอลคู่นี้นะครับ ก็จบกันไปครับกับการวิเคราะห์บอลวันนี้กับเบียร์บ้านใหญ่นะครับหากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบการวิเคราะห์ของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนครับและพบกันพรุ่งนี้ครับขอจบการดำเนินรายการแต่เพียงเท่านี้ครับวิเคราะห์บอลวันนี้กับเบียร์บ้านใหญ่สวัสดีครับโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ